การใช้ Digital Workflow ในงานรากฟันเทียมเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญยังไงบ้าง แล้ว เอ ไอ จะมาช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ แรกสุดเนี่ยเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะรู้จัก Digital Workflow ในการทำรากฟันเทียม ซึ่งก็คล้าย ๆ กับ Digital Workflow ในการทำงานประเภทอื่นของทันตกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุดฟันหรือว่ารักษารากฟันก็ตาม มันจะต้องเริ่มด้วยข้อมูลดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Surface Scan หรือว่า เอส ที แอล File หรือว่า DICOM File ที่มาจาก ซี ที Scan เมื่อเราใช้ข้อมูลทั้งสองกลุ่มนี้เข้าไปอยู่ในซอฟต์แวร์ เราจะสามารถวางแผนออกแบบการผ่าตัด รวมไปจนถึงการใส่ฟันบนรากฟันเทียมที่เป็น prosthesis ในปัจจุบันนี้ เอ ไอ สามารถที่จะมาช่วยเราในส่วนของการออกแบบได้อย่างดี เราจะประหยัดเวลาในเรื่องของการออกแบบ แต่ เอ ไอ จะไปได้ถึงส่วนที่เป็นการฝังรากฟันเทียม หรือส่วนที่เป็นการใส่ฟันหรือเปล่านั้นเราคงจะต้องดูในอนาคตอันใกล้นี้ครับ มาติดตามความรู้ แบ่งปันงานวิจัย และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ด้านทันตกรรมรากฟันเทียมใน Facebook Fanpage หมออธิพันธ์ อย่าลืมกดไลค์นะครับ